มาแล้วนะครับแต้มแรกคืนนี้นะครับ
เดี๋ยวเรครับเรครับ
เออมาถึงก็เอาเลยนะครับตั้งก่อนนะครับเลมเห็นนะครับ
เอากี่ตรง
อ่ากุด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 นะครับ โอ้รถรถสวยๆนะครับ
น้ำจากคนขี้แตกเลย
โอ้ คลื่นนะครับ ตั้งก่อนนะครับ
ถุงมาม่าเลยเหรอ เจอไหมกัน อุ้ย
โอ้ยดนนะครับดน คลื่นนะครับ รถรถสวยๆนะครับ สี่นิ้วนะครับ ครับมาอีกหนึ่งตัวนะครับ เขาใส่สวยนะครับ อะไรวะ
ปลาอะไรก็ได้นี่
มันสีตองด้วย
กองกระมอกอย่างนี้ลอกไปตัว
มาไม่ใช่เพื่อนใต้บรรยากาศ สวยๆฟ้าแดงๆ ตอนเย็นนะครับฟ้าแดงๆนะฟ้าแดงๆนะครับ ครับตอนนี้นะครับตะวันสีทองนะครับ ก็จะค่ำนะครับ
เหมือนรู้แล้วเลยจานจะมาถึงไหนเถอะเดี๋ยว มึงกลับแล้วหลุดแก้วมันจะโยนลงนู้น แต่ก็โยนลงนู้นหลุดแก้ว โยน เนี่ยแต่ก็ไม่มาพูดจักกับตัวกับมึงนะ
ครับทั้งหมดได้แค่นี้นะครับ ได้ด้วยๆนะครับ ขี้เกียจเลี้ยงแล้วนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมนะครับ